สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตา ความจำเริญความปราณี จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ ติดตามรับฟังวิทยุ เสียงอิสลามทุกๆท่าน ทุกครั้งที่เราให้สลาม นั่นคือดุอาพี่น้องเป็นคำ ทักทายของชาวสวรรค์สลามุน ความสันติ ความสงบความสันติ อัสสลามุอะลัยกุม นะ สันติ มีมา แด่ท่านทั้งหลาย ขอความสันติประสบแด่ ท่านทั้งหลาย นะอันนี้คือประโยคที่สั้นที่สุด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ แล้วก็เติมเข้าไปอีก นะครับเราสามารถเพิ่มประโยคนี้เข้าไปก็คือวะเราะห์มะตุลลอฮ์ ก็หมายถึงเราะห์มะห์ความเมตตา ว่าบารอกาตุฮ์ คำว่าบารอกะห์ตรงนี้ก็หมายถึง ความจำเริญสิริมงคล ดังนั้นเวลาที่ให้สลามประโยคเต็มๆอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบารอกาตุฮ์ จึงขอถึงสามเรื่องนะครับ หนึ่งความสันติความปลอดภัย สอง ความเมตตา อันที่สามก็คือความจำเริญสิริมงคล ดังนั้นใครที่ได้รับทั้งสามสิ่งนี้ถือว่าเป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตเรามีความสันติเกิดขึ้นไม่รู้สึกกระวนกระวาย ไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆพี่น้องลองดูซิว่าคนที่เป็นอาชญากรเนี่ย เขา มีอิสระเสรีภาพในการจะไปไหนมาไหนไหมไม่ เห็นตำรวจนี่ลุกลี้ลุกลนแล้ว นะ จะทำอะไรก็ต้องคอยแอบแอบซ่อนๆเพราะไม่รู้ว่าจะโดนรวบเมื่อไหร่ แต่คนที่ใช้ชีวิต อย่างฮาลาล อย่างถูกต้อง ใช้ชีวิต ด้วยกับการนำจริยธรรมคุณธรรมมาปฏิบัติเขาจะมีความสงบสันติเกิดขึ้น ต้องกลัวตำรวจไหมพี่น้อง อันนี้มันก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราที่ถูกปลูกฝังกันมา ว่าเราเห็นตำรวจนี่เราจะรู้สึกกลัว ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะเมื่อก่อนผู้ใหญ่เราบางทีหลอกอะ ดุน หยอกไปเล่นปากซอยเนี่ย ทำไมอะยอ เดี๋ยวตำรวจจับฉันก็งงนะตำรวจจับเข้าหาเลยวะ เล่นลูกข่างอะ เล่นลูกแก้วเหรอ แต่ไม่รู้ตอนเป็นเด็กก็พอบอกตำรวจจับปั๊บกลัวเลย ดังนั้นพวกเราเองบางทีไปใช้ แบบนี้ขู่ก็กลัวตำรวจคราวนี้ ตำรวจก็พอเห็นไอ้นี่วิ่งหนีเขาก็ไล่จับเลยทั้งๆที่เขาจับปุ๊บ อ่าไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะทำไมหนีล่ะฉันกลัวไปก่อนจ้ะ ดังนั้น พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ เจอกันทักทายกันด้วยกับคำทักทายของชาวสวรรค์ วันนี้พูดคุยกันต่อถึงเรื่อง อาคันตุกะของอัลลอฮ์นี่ใช้คำ ใช้คำศัพท์สูงสักนิดนึงอาคันตุกะ หรือ แขกของอัลลอฮ์ เป็นแขกของอัลลอฮ์ เราเรียกคนที่ทำฮัจญ์ผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ว่า ฮุจญาต อัลฮุจญาจอันนี้เป็นยัมนะ ยัมตักซีร นะซึ่ง มากกว่าสองคนขึ้นไป เออ แต่คนเดียวก็ฮาจยาฮาจ ซึ่งบ้านเราก็เรียกฮัจญี <laughs> บ้านเราก็เรียกฮัจญีเห็นไหมที่มาของคำว่าฮัจญี ฮัจญี นะ ส่วน ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกฮัจญะ ฮัจญีฮัจญะ บ้านเราก็เลย เอาคำนี้เนี่ย มาเขียน นำหน้า คนที่ไปทำฮัจญ์มาแล้ว เขียนตอนไหนอ่ะ เขียนในบัตรในการ์ดเชิญงานแต่ง เรียนเชิญ ฮัจญี อับดุลลตีฟตำราเรียง อ่ะภรรยาด้วย ฮัจญะ อ่ะใส่เข้าไป และก็บุตรทั้งหมด เป็นคำ เรียกสำหรับบุคคลที่ไปทำฮัจญ์มาแล้ว ถ้าไม่ทำฮัจญ์มาแล้วก็เรียกคุณ <laughs> คุณนี่เป็นการเรียกที่สุภาพนะพี่น้อง เรียกคุณเนี่ยดีนะ คุณคุณละตีฟครับอ่าอันนี้คนที่เขาเป็นนอนมุสลิมก็จะเรียกคุณ แต่ถ้าเรียกท่านนี่ดูรู้สึกแบบโอ้โหใหญ่โตเหมือนกันนะ ท่านครับแหมเหมือนมีตำแหน่งใหญ่ ก็แล้วแต่นะแต่คุณก็ถือว่าเหมาะสมละนะ ท่านปั๊บเนี่ยมันจะลอยต้องจับเก้าอี้เอาไว้ โอ้ถ้าเป็นอาจารย์ปั๊บเดี๋ยวยืดเลย <laughs> อาจารย์นี่เขาเรียกเพราะอะไรพี่น้อง เพราะเราไปบังคับให้เขาเรียกไหม ไม่ใช่หรอกที่เขาเรียกเพราะอะไร เพราะเขาได้ฟังคำ การสอนของเรา เพราะว่าฉันเนี่ยทำสื่อคนก็เจอ ทั้งใน วิทยุใน ทีวี นะ ในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ใน TikTok ใน YouTube มีหมดเลย เนี่ยเหลือจะเหลือเหลือตู้เย็นเนี่ยนะ ถ้าเปิดไปเจอฉันในตู้เย็นนี่ยุ่งเหมือนกันนะพี่น้อง นี่เปิดทีวีก็เจอเปิดโทรศัพท์เจอเปิดวิทยุเจอ เมื่อเขาได้รับความรู้เขาก็เลยเรียกเราเป็น เป็นอาจารย์ นะ แต่สำหรับตัวผมเรียกอะไรก็ได้พี่น้อง เอออย่าขึ้นไอแล้วกัน <laughs> จะเรียกคุณเรียกอาจารย์ เรียกชื่อเฉยๆก็ตามสะดวกนะครับไม่มีปัญหา เพราะจริงๆแล้วตำแหน่งฉันก็คืออับดุลลอฮ์ฉันเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เนี่ยตำแหน่งที่ที่แท้จริงเลยพี่น้อง เวลาที่มันมีหัวโขนต่างๆมันก็มาสวมไปงั้นแหละ แต่แท้จริงเราคืออับดุลลอฮ์เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เท่ากันหมดพี่น้อง ไม่มีใคร ดีกว่าใคร และ สิ่งที่จะมาตัดสินว่าใครดีกว่าใครนั้นก็คือตักวายำเกรง อัตตักวา ใครยำเกรงยิ่งนะที่อัลลอฮ์ก็คือคนที่มีเกียรติยิ่งในหมู่ คนที่มีเกียรติ หน้าที่อัลลอฮ์ก็คือคนที่มีความยำเกรงยิ่งในหมู่สู่เจ้าทั้งหลาย อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม ดูกันตรงนี้แหละพี่น้อง ดูกันที่ตักวา ไม่ได้ดูที่นามสกุลไม่ได้ดูที่คำนำหน้า ไอ้คำนำหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์อุปโลกขึ้น จะเป็นฮัจยีฮัจยะคุณท่าน นายพลนายทหาร พลเอกพลตรีพลโท ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อาจารย์ครู ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ สมมุติขึ้น แต่ตักวาเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจ อัลลอฮ์ดูที่หัวใจของพวกท่านทั้งหลาย อัลลอฮ์ไม่ได้ดูที่หน้าตาของท่าน ไม่ได้ดูที่สตังค์ของท่าน แต่อัลลอฮ์ดูที่หัวใจของท่าน ดูที่อามันของท่าน มีรายงานจากอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮูบอกว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัลฮุจญาจุวัลอุมมารุ บอกว่าไง วิฟดุลลอฮ์ อินดะอูฮุอาจาบะฮุม อัลฮุจญาจุวัลอุมมารุวิฟดุลลอฮิอินดะอูฮุ อาจาบะฮุม วะอินิสตัฆฟะรูฮุกอฟาระละฮุม บรรดาผู้ทำพิธีฮัจญ์ และบรรดาผู้ทำ อุมเราะห์นั้น เป็นแขกของอัลลอฮ์ เป็นอาคันตุกะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินดะอูฮุอาจาบะฮุมหากพวกเขาวิงวอนต่อข้า หากพวกเขาดะอูฮุอาจาบะฮุม หากพวกเขา ขอวิงวอนต่อพระองค์ พระองค์ก็จะให้พวกเขา วะอินิสตัฆฟะรูฮุกอฟาระละฮุม และถ้าหากพวกเขาขออภัยโทษต่อพระองค์พระองค์ก็จะอภัยโทษให้แก่พวกเขา นั้นดูอาของคนที่เป็น ของอิหรอมอยู่เนี่ยพี่น้องนะอยู่ในชุดอิหรอมอยู่ใน การครองอิหรอมอยู่เนี่ยถือว่าเป็นดูอาที่มุสตะยะเพราะหะดีษบทนี้ และเป็นอยู่ในสภาพของ เป็นแขกของอัลลอฮ์ หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามนาซาอีอิบนุมาญะห์ อิบนุคูซัยมะห์ และอิบนุฮิบบานอยู่ในหนังสือซอฮีฮ์ของเขาทั้งสอง มีคำหะดีษอยู่ว่า วิฟดุลลอฮิซะลาซะตุน แขกของอัลลอฮ์ มีอยู่ด้วยกัน สามประเภท สามกลุ่มคนที่เป็นแขกของอัลลอฮ์ หนึ่งอัลฮาจุวัลมุ มุอตะมิรมุ มุอตะมิร อัลฮาจุวัลมุอตะมิร หนึ่งก็คือผู้ที่ไปทำฮัจญ์และผู้ที่ไปทำอุมเราะห์นี่สองละ อันที่สามใครเป็นแขกของอัลลอฮ์ วัลกอซีก็คือคนที่ออกไปสู้รบในหนทางศาสนา เออนี่ถือว่า เมื่อคุณเดินทางไปสามเรื่องนี้นะ หนึ่งเดินทางไปทำฮัจญ์ เท่ากับเป็นแขกของอัลลอฮ์ สองเดินทางไปทำอุมเราะห์เท่ากับเป็นแขกของอัลลอฮ์ สามเดินทางเพื่อออกไปสู้รบในหนทางศาสนาถือว่าเป็นแขกของอัลลอฮ์ ส่วนหลักฐานที่บอกว่าการทำฮัจญ์นั้นได้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนเนี่ย ก็มีรายงานจากอบูฮุรอยเราะห์ มีรายงานจากอบูฮุรอยเราะห์ซึ่งบันทึกทั้งในอิหมัมบุคอรีและอิหมัมมุสลิม ได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อัลอุมเราะตุอิลัลอุมเราะติ การทำอุมเราะห์หนึ่งไปถึงอีกอุมเราะห์หนึ่ง กัฟฟารอตุลลิมาบัยนะฮูมาอัลลอฮ์จะลบล้างบาประหว่าง ระหว่างอุมเราะห์นั้น อ่าสมมุติปีนี้เราไป และปีถัดไปเราก็ไปก็ถ้าก็กลายเป็นว่าไอ้ช่วงหนึ่งปีที่ห่างไปเนี่ย พอไปทำอีกครั้งหนึ่งอัลลอฮ์ก็ลบบาปให้ระหว่างอุมเราะห์นั้นถึงอุมเราะห์นี้ อ่าแต่ ถ้าเราไปสองปีอัลลอฮ์ก็อภัยให้สองปีถ้าสามปีไปทีก็อัลลอฮ์อภัยให้สามปี ไม่ได้บอกว่าต้องกี่ปีแต่ในหะดีษบอกว่าอุมเราะห์หนึ่งถึงอีกอุมเราะห์หนึ่ง วัลฮัจญุมับรูรุ ฮัจญ์ที่ดีฮัจญ์ที่ถูกตอบรับนั้นไลซะละฮูญะซาอุนอิลลันญันนะห์ไม่มีการตอบแทนใดๆแก่เขาเว้นแต่ อัลลอฮ์จะตอบแทนด้วยกับสวรรค์เท่านั้น พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย อัลลอฮ์ให้รางวัลเป็นสวรรค์เนี่ยมันก็คือ ที่สุดแล้ว ไอ้ที่บอกว่ารางวัลเป็นภูเขาอูฮุด รางวัลเท่ากับ นั่นเท่ากับนี่ ก็ดูก็ดีนะมันก็เยอะ แต่ไม่ต้องถ้าบอกว่าได้เข้าสวรรค์อันนี้ไม่ต้องไปพูดแล้วมันต้องมีความดีเท่าไหร่ก็คุณเข้าสวรรค์นี่มันคือ มันก็คือทาง เขาเรียกอะไรเป็นหนทางของการได้รับความสำเร็จ ความสำเร็จฟะกอดฟาซคืออะไรในกุรอานบอก คือการที่เขานั้นพ้นจากนรกและเข้าสวรรค์ ซึ่งอามันฮัจญุนมับรูรเนี่ย ไม่ต้องไปตอบไปพูดแล้วได้อะไร พูดเลยว่าได้สวรรค์อย่างเท่านั้นจบเลย ก็คือสุดๆแล้ว นะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในครั้งต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน